สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสายเชียร์วงศ์วิโรจน์จากตัวประกอบหลักร้อยสู่มหาเศรษฐีหากพูดถึงชื่อสายเชียร์วงศ์วิโรจน์อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักนักแต่ถ้าเห็นหน้าของเขาหลายคนคงต้องร้องอ๋อแน่นอนเพราะเขาปรากฏตัวในโฆษณาเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อโฆษณาของเมืองไทยเลยทีเดียวซึ่งการปรากฏตัวในแต่ละครั้งเขาก็มาในคาแรคเตอร์ที่เกินคาดเดาแต่ที่ทำให้คนจดจำเขาได้อย่างแม่นยำคือโฆษณาของสสสที่มีบทพูดเป็นที่จดจำว่าจนเครียดกินเหล้าโดยชีวิตของเจ้าตัวจากหนุ่มก่อสร้างสู่นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ตอนนี้มีอาณาจักรทะเลน้ำจืดบนที่ดินห้าร้อยไร่ซึ่งรู้จักในนามสยามชายหาดทรายขาวโดยเจ้าตัวได้เผชิญกับความยากลำบากมาเกินกว่าครึ่งชีวิตเนื่องจากคุณพ่อคุณแม่ต้องย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆเพื่อหาที่ทำกินแม้ครอบครัวจะยึดอาชีพทำไร่ทำนาแต่กลับไม่ค่อยมีกินส่วนเสื้อผ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าเก่าๆหรือได้แจกมาคุณสายเชียร์และพี่ๆน้องๆถูกปลูกฝังมาว่าทุกคนในบ้านต้องช่วยกันทำงานแม้เดิมทีจะเป็นเด็กเรียนดีได้เกรดสามเกรดสี่แต่เพราะไม่มีเงินเรียนทำให้ต้องหยุดเรียนตอนมัธยมศึกษาปีที่สองและออกมาทำงานโดยงานแรกหลังออกจากโรงเรียนก็คือทำนากับลุงจุดเปลี่ยนคือวันหนึ่งเห็นหนังสือพิมพ์รับสมัครตัวประกอบซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการสมัครหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่เพราะไม่มีเงินจึงไม่ได้สมัครทว่าการเป็นมิตรกับคนง่ายทำให้คุณสายเชียร์ได้สนิทสนมกับคนในแวดวงนี้ต่อมาจึงได้งานเป็นนักแสดงตัวประกอบเริ่มต้นจากเป็นพรีเซนเตอร์และเห็นว่าการเป็นนักแสดงมันไม่แน่นอนงานไม่ได้มีทุกวันไม่พอที่จะไปจุนเจือครอบครัวได้บางเดือนแทบไม่มีงานเลยด้วยเหตุผลนี้คุณสายเชียร์จึงเริ่มทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กับรุ่นน้องที่ทำธุรกิจนี้อยู่แล้วโดยยึดอาชีพนี้มาได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แรกที่ลงทุนคือบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการและขยายมาทำที่สยามชายหาดทรายขาวจังหวัดนครปฐมโดยเจ้าตัวได้เผยว่าได้เริ่มพัฒนาที่ดินสยามชายหาดทรายขาวเพื่อความสุขของครอบครัวมาได้ประมาณสองปีแล้วโดยจุดเริ่มต้นเกิดจากมีน้องๆอยากจะจัดงานวันเกิดให้แต่ไม่สามารถหาสถานที่ได้จึงเกิดไอเดียสร้างทะเลส่วนตัวขึ้นมาโดยใช้ที่ผืนนี้ที่เขาซื้อไว้เมื่อนานมาแล้วซึ่งรุ่นน้องใช้เวลา ยี่สิบ วันในการสร้างพอเห็นแบบนี้จึงคิดต่อยอดเพราะลึกๆก็อยากจะสร้างสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นมาเพื่อดึงดูดคนนอกจากนี้อีกมุมหนึ่งเขาก็ยังเป็นนักธุรกิจที่ขายที่ดินและบ้านจัดสรรด้วยซึ่งตั้งอยู่ทางด้านหลังของพื้นที่นี้อย่างไรก็ตามคุณสายเชียร์ได้กล่าวทิ้งท้ายว่าต้องขอบคุณอาชีพสตันแมนขอบคุณโอกาสที่ได้มาทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนจนมีวันนี้ก็อยากจะฝากกับแฟนๆที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังว่าอย่าท้อแท้กับชีวิต
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News
ขอบคุณครับ